สวัสดีค่ะ คุณป้าสิพาเที่ยวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิพาไปเฮ็ดบุญคุณป้ากับหมู่ก็เลยพากันมาซื้อตั๋วรถไฟล่ะค่ะมื้อนี้เราสิไปรถไฟอีกแล้วมื้อนี้เป็นวันเข้าพรรษานะคะ คุณป้าตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ทางภาคใต้ค่ะเลาะค่ะเลาะอยู่ค่ะ ยังอยู่บ้านหมู่ค่ะหมู่บ้านเพื่อนนี่แหละค่ะมื้อนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยชวนว่าไปเฮาไปเฮ็ดบุญกันดีกว่าว่าซั่นไปไสพู้นแล้ววัดช้างให้เพิ่นว่าคุณป้าเคยไปมาแล้ว20กว่าปีนะคะเนาะอยากไปอีกค่ะอยากไปเห็นอีกเทื่อก็เลยอ่ะไปซื้อตั๋วนี่ค่ะ ตั๋วรถไฟค่ะ3คนค่ะ3คนซื้อตั๋วไปกลับเลยค่ะ ไปกลับนี่คนละ50บาทค่ะท่านผู้ชมระหว่างควนเนียงนะคะจะมาสงขลาไปวัดช้างให้ จ.ปัตตานีนะคะเด้อบ่เนี่ยบ่ไกลบ่ไกลก็ไกลอยู่ค่ะประมาณ2ชั่วโมงกว่านะคะเนาะเฮาใช้รถ ธรรมดานะคะรถไฟธรรมดาของท้องถิ่นก็คือรถที่แล่นทางภาคใต้นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ระหว่างชุมพร ระหว่างสุราษฎร์ระหว่างพัทลุงไปหาดใหญ่ ไปอิหยังเกาะสุไหงโกลกจังซี่นะค่ะก็สิมีรถแล่นตลอดเวลาเป็นรถธรรมดาค่ะนี่ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วซื้อตั๋วแล้วก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้คนไปหลายขนาดเลย เพราะว่าเขาเจ้าจะไปเฮ็ดบุญกันค่ะ คุณป้าก็ดีใจหลายโอ้ยเมื่อกี้เนี่ย ลืมไปเนาะว่า เอาว่าไปหยังว่าไปหยังไปก็ไปก็ไปว่าซั่น ที่แท้ก็ว่าโอ๊ยลืมซื้อน้ำกินเทิงรถว่าซั่นดอกเพราะว่า รถขบวนธรรมดานี่สิบ่มีหยังขายเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าไปแวะฮอดหาดใหญ่นี่ก็สิมีของขายอยู่ดอกว่าคุณป้าว่าเนาะนี่ก็ให้เบิ่งคลิปอันวิวเด้อค่ะวิวข้างทางระหว่างอำเภอควนเนียงเด้อค่ะเด้อควนเนียงจังหวัดสงขลาน่ะเฮาสิไป รถนี่ก็สิจอดทุกป้ายเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นรถธรรมดานะคะ รถ ทางภาคใต้นี่ส่วนมากเขาเจ้าสิแล่น เป็นรถไฟเด้อค่ะเด้อใช้รถไฟกันนะคะเพราะว่ามันเป็นรถที่ว่าแล่นสะดวกสบายปลอดภัยและอีกอย่าง ก็ถึงเร็วเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นสิเป็นสายตรงหั้นนะเนาะสายตรงก็คือแล่นตรงเลยบ่ได้เอี้ยวบ่ได้เลี้ยวไปไสนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ส่วนมากก็สิเป็นป่าสวนยางนะคะเนาะก็สิบ่ค่อยแล่นในเมืองนะคะเนาะคันรถธรรมดาเนาะค่ะเนาะ รถทางภาคใต้รถไฟนี่สิใช้แค่รถเร็วแล้วก็รถธรรมดาเด้อค่ะเด้อ รถเร็วก็เป็นรถที่ว่าขบวนยาวที่สุดก็คือยะลานราธิวาสไปพู้นล่ะค่ะ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์พู้นล่ะเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมมื้อหนึ่งก็สิมีอยู่ประมาณเที่ยวหนึ่งนี่ล่ะเที่ยวหรือสองเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวกลับนั่นนะค่ะ เขาเอิ้นหยังค่ะเที่ยวขึ้นเที่ยวล่องนะคะเนาะอันนี้คุณป้าให้เบิ่งวิวเด้อค่ะเด้อเบิ่งวิวไว้ก่อนนะคุณป้าก็สิจ่มให้ฟัง ในจำนวนนี้คุณป้านี่เป็นคนอีสานอยู่คนเดียวเด้อค่ะเด้อผู้หมู่คุณป้าเพิ่นเป็นคนใต้ พร้อมกับแฟนเพิ่นค่ะเพราะว่าความที่ว่าคุณป้าอยากไปเฮ็ดบุญแล้วก็อยากนั่งรถไฟค่ะ หมู่ก็เลย ชวนแฟนเพิ่นนั่นล่ะค่ะจริงๆแล้วเพิ่นเป็นอิสลามค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเป็นอิสลามแต่ว่าความที่ว่าคุณป้าอยากไปเห็นอยากไปนั่งรถไฟเพิ่นก็เลยว่าอ้าวไปก็ไปเพิ่นว่า <laughs> นี่ล่ะคือคำว่าเพื่อนนะคะเนาะโอ๊ยมาฮอดสานี่ล่ะค่ะบางกล่ำค่ะบางกล่ำสิเข้าอันหาดใหญ่นั่นล่ะ อันเบิ่งบ้านพักอันการรถไฟเนี่ยค่ะโอ๊ยแต่เป็นตาย้านเนาะคันเป็นกลางคืนคุณป้าว่าการนั่งเบิ่งแต่เสาก็ได้เสาก็พังแล้วค่ะโอ้เพิ่นก็บ่ซ่อมบ่แซมเพราะว่าหยังการรถไฟเพิ่นบอกว่าเพิ่นขาดทุนแหมคะท่านผู้ชม <laughs> จักสิเว้าคำใด บ่อยากเว้าค่ะเพราะว่าหยังก็เพิ่นบ่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันก็ขาดทุนอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าหยังรถฟงรถไฟเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดความสะอาดบ่เฮ็ดอิหยังปล่อยให้อยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั้นอันนี้คุณป้าก็จ่มให้ฟังก่อนค่ะบ่ต้องมาดราม่าเด้อค่ะเด้อสิแล้วแต่สิเว้าเพราะว่าหยังคุณป้าไปขี่มาแล้วแหมคุณป้ามันว่าบ่สะอาดแหมเว้าซื่อๆนะคะเนาะถูกอยู่ค่ะราคาถูกคุณป้ายอมรับอยู่แต่ว่าคันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกว่านี้มันก็ต้องมีคนใช้ค่ะอย่าสิว่าบ่มีใช้เพราะว่าหยังรถมันแล่นเร็วอยู่แหมมันบ่ได้ติดอิหยังเด้อค่ะเด้อมีแต่รถน้อยอะรถกระบะรถเก๋งอิหยังพวกนี้ต้องจอดให้รถไฟไปเด้อค่ะบ่แม่นว่ารถไฟไปจอดให้เขาไปเดะเพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วงนะคะนั่งอยู่สบายสะดวกสบายแต่ว่าคนเฒ่าคนโอนี่ก็ลำบากนะคะเวลาขึ้นน่ะเพราะว่าหยังคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันสูงคือกันน่ะแหมคุณป้าโอ๊ยย่างก็ย่างยากเนาะบ่แม่นธรรมดาท่านผู้ชมกว่าสิปีนขึ้นได้เทิงอ้วนแหน่เทิงขาใหญ่แหน่เนาะเทิงเฒ่าแล้วโอ๊ยจักแม่นหยังเป็นหยังอืดหืดอาดๆอยู่แหม <laughs> นี่มาฮอดแล้วค่ะจากนั้นก็มาถึงบ่โดนค่ะบ่โดนประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะจากบ้านคุณป้ามาเนาะบ้านหมู่เนี่ยนะคะมาฮอดหาดใหญ่แล้วค่ะนี่กำลังสิเข้าตัวหาดใหญ่เลยค่ะทางสถานีอะเนาะ อันนี้ก็ต้องผ่านนี่ค่ะผ่านธงบ่แม่นผ่านสวนค่ะเขาเจ้าสิมีการปลูกโต๊ะปลูกนั่นปลูกนี่ขายนะคะเนาะอาจจะแม่นอิหยังดอกว่าตึกงามบ้านช่องก็หลายโรงแรมหลายโพดค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าหยังก็หาดใหญ่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเด้อค่ะเด้อ ส่วนมากก็สิเป็นคนมาเลย์คนสิงคโปร์พู้นแหละค่ะเขาเจ้าขึ้นมาเที่ยวเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้ชายแดนนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวของทางภาคใต้นี่นะคะที่ว่าใหญ่มีฮอดสนามบินพู้นเดะบ่แม่นธรรมดาเด้อ รถไฟก็มีรถทัวร์ก็มีผู้ใดอยากไปถนัดอิหยังก็ไปค่ะท่านผู้ชมสะดวกสบายรถไฟนี่ป๊ายใหญ่โตมโหฬารเด้อค่ะเด้อสถานีเขาเจ้าแหม แล้วบาดนี้เด้อคุณป้าสิเว้าให้ฟังแม่นหยังรู้บ่เนี่ยๆๆๆสลัมเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของ จังหวัดที่รวยค่ะอำเภอที่รวย คือว่าเป็นในเมืองน่ะค่ะจะต้องมีสลัมค่ะคันซั้นมันสิบ่มันซั้นสิบ่นึกถึงความเจริญเลยค่ะคันบ่เห็นสลัมเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็คือว่าน่าที่โตนนี่ค่ะเขาเจ้าอยู่เนาะแต่ว่าผู้ใดอยู่ดีก็ดีคือว่านั่นล่ะว่าบุญวาสนาคนเราบ่คือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็บ่เว้ากันแล้วล่ะค่ะเนาะแล้วแต่บุญวาสนาไผคุณป้าก็ว่ามันสิคนมีบุญวาสนาอิหยังดอกแต่ว่าคุณป้าเป็นคนดีค่ะท่านผู้ชมเป็นคนดีแล้วก็เป็นก็เลยได้รับสิ่งดีๆหั้นนะจากหมู่จากพวกแหมไปไสหมู่พวกก็ฮักกับหลงพากินพาไปพาเที่ยวบ่ต้องห่วงค่ะคุณป้าบ่ได้เสียเงินจักบาท หมู่พวกกินนอนนำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นมากินหยังคือคุณป้าก็กินคุณป้าบ่ได้เป็นคนกินยากอยู่ยากแหมมันเลยอยู่สบายนะ <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะรถกำลังสิเข้าชานชาลาเด้อค่ะแล้วก็สิผ่านบ้านเนี่ยล่ะค่ะพวกสลัมเนี่ยล่ะค่ะ สลัมหาดใหญ่เนาะอันนี้เป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมไปหัวลำโพงก็ต้องผ่านสลัมเหมือนกันนะคะบ่ต้องห่วงนะคะคือกันนะคะแต่ว่าเราบ่ได้ถูกเขาเจ้าเด้อบ่ได้ดูถูกกันค่ะแต่ว่าคนเราบ่ได้คือกันนะคะเนาะแต่ว่าแต่ที่โตนหั้นนะเว้าซื่อ เพราะว่าหน้าฟงหน้าฝนมาก็จักสิอิหยังเปียกจักอิหยังเนาะเทิงน้ำคำเทิงยุงแหมเอ๊ยงึดหลาย อันมันก็ต้องเป็นรัฐบาลเนาะคอยเบิ่งคอยแยงแหน่ตั่วเนาะว่าผู้ใดเป็นจั่งใดแม่นบ่คะท่านผู้ชมฮอดแล้วเด้อค่ะฮอดแล้วฮอดแล้วนี่คือสถานีหาดใหญ่เด้อค่ะคนหลายหลายมื้อนี้ อุ๊ยแม่นเขาเจ้าสิไปไสเนาะเทิงสิไปเทิงสิมาน่ะเบิ่งทรงเนาะ คือว่าคุณป้านี่สิไปทาง3จังหวัดภาคใต้เด้อค่ะบ่แม่นสิไปแค่นี้ มันต้องผ่านพู้นน่ะปัตตานีไปฮอดโคกโพธิ์พู้นน่ะอันวัดช้างให้ เนี่ยค่ะรถจอดประมาณ5นาทีค่ะให้คนขึ้นเสร็จแล้วเพิ่นก็ออกแล้วค่ะเนี่ยๆเพิ่นก็ออกเดินทางแล้วค่ะโต๊ะเก้าอี้ก็เป็นไม้เด้อค่ะเด้ออยู่สบายอยู่นั่งบางเทื่อก็สิหงายเงิบไปเพราะว่าไม้มันเดี่ยง <laughs> นี่การคนตรวจตั๋วรถไฟเด้อค่ะเด้อตรวจตั๋วรถไฟเนี่ยๆเพิ่นย่างไปแล้วเพราะว่าตรวจไปเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็โอเคอยู่ก็นั่งสบายค่ะโอ้โฮนี่ตำรวจหรือทหารน้อนี่เนาะ อันนี้เพิ่นต้องดูแลเด้อค่ะเด้อบ่ต้องตกใจเด้อคันเพิ่นขึ้นรถไฟเพราะว่า จากจะนะจากหาดใหญ่ขึ้นไปนี่เพิ่นต้องขึ้นน่ะค่ะเพราะว่า มันสิเข้าเขต3จังหวัดภาคใต้นะคะเป็นสา อิหยังเกาะเป็นเขตอันตรายน่ะค่ะแต่ว่าบ่ต้องตกใจดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่แล้วเราอบอุ่นค่ะคุณป้าอบอุ่นจนร้อนแหมบ่แม่นธรรมดา <laughs> เพราะว่าเพิ่นสิมีผู้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอยู่ค่ะทุกสถานีอยู่ นับจากจะนะลงไปเด้อค่ะเด้อจาก อำเภอจะนะพู้นล่ะค่ะลงไปฮอดทางอัน สงขลาที่ติดกับปัตตานียะลานราธิวาสนะคะเพิ่นสิดูแลความปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องตกใจบ่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ โซนทางนี้ก็สิมีพี่น้องมุสลิมหลายค่ะเพราะว่าเขาเจ้าอยู่ทางสามจังหวัดภาคใต้นะคะเนาะเขาเจ้าก็ขึ้นๆลงๆรถไฟตลอดนะคะ ผู้ฐานะปานกลางหรือผู้ฐานะอันจนๆแหน่เพิ่นก็ขึ้นรถไฟฐานะผู้มีเงินแหน่เพิ่นก็ขับรถเองนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณป้าว่ารถไฟนี่โอเคที่สุดเนาะเนี่ยค่ะก็สิมีเจ้าหน้าที่ค่ะเพิ่นสิถือปืนอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ย่างไปย่างมาดูแลความปลอดภัยแถวนาประดู่แถวจะนะนี่นะคะท่านผู้ชม นาทวีนามอมนี่ค่ะก่อนสิเข้าปัตตานีโคกโพธิ์นี่นะคะ พอที่สุดบอกป้ามาฮอดแล้วค่ะบ่โดนค่ะ2ชั่วโมงกว่ามาฮอดแล้วค่ะท่านผู้ชมคนหลายค่ะมื้อนี้พู้นน่ะโอ๊ยคนย่างย้อยๆพาลูกพาหลานไปเฮ็ดบุญค่ะวัดช้างให้เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์อยู่เด้อค่ะมีตำนานอยู่แต่ว่า คุณป้าก็บ่เล่าดอกค่ะเพราะว่าคุณป้าบ่แม่นคนรู้เรื่องอิหยังเนาะเพียงแต่ว่าคุณป้าน่ะมักมาไหว้ค่ะ ก็ประมาณว่าหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจากเค็มๆมันเป็นน้ำจืดว่าซั่นอันนี้ก็เป็นจักมันชาติใดดอกค่ะคุณป้าก็บ่รู้ดอกเนาะเพราะว่าคุณป้าคือสิเกิดบ่ทันดอกเบิ่งทรงอะเนาะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นความเชื่อของบรรพบุรุษมาก่อนเด้อค่ะเด้อเราก็เชื่อตามเขาเจ้านั่นล่ะ บัดนี้คนก็อยากไปขอโชคขอลาภขอหยังเขาเจ้าก็ไปค่ะเนี่ยคนมาหลายหลายขึ้นรถไฟกันเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากสิเป็นคนพุทธเด้อค่ะพวกอิสลามเพิ่นก็สิลงทางภาคใต้ อันแนวแซ่บแนวดีอันทางอันเนี่ยแหมทางอัน ทางภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยผลไม้ก็แซ่บแซ่บเลยค่ะ สดๆจากต้นแหมโอ้ล่าคุณป้ากิน2-3โลก็บ่อิ่มแหมโอ๊ยเงิดหลาย เพราะว่าหยังค่ะมันสิบ่หวานหลายเด้อค่ะเด้อมันสิสดแหมจั่งเงาะนี่โลละ40บาทคุณเชื่อโอ๊ยกินเบิดเทิงรถไฟแหม มันแซ่บค่ะแต่ว่าเราบ่มีเงินบ่มีรถเนาะพอสิไปซื้อมาขายน่ะแหม ท่านผู้ชม เนี่ยพอรถไปแล้วนะคะรถสิไปต่อพู้นยะลานราธิวาสค่ะแต่ว่า ชุดของคุณป้าที่ลงกันนี่ก็สิพากันย่างไปวัดกันค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ เทิงผู้เฒ่าผู้โอเด็กน้อยโอ๊ยผู้บ่าวผู้สาว มีเบิดทุกอายุทุกชั้นวรรณะที่สามารถเดินไปได้นะคะเนาะก็เดินไปพู้นล่ะค่ะพู้นยอดแหลมๆอยู่พู้นน่ะค่ะ เราก็สิย่างไปจักหน่อยหนึ่งค่ะก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่าเราก็ถนัดย่างอยู่แล้วน่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเฮามาแล้วเฮาก็คือสถานีนี้เป็นสถานีที่รถธรรมดาจอด ก็คือสถานีวัดช้างให้นะคะท่านผู้ชม รถคันนี้สิแล่นผ่านหน้าวัดพอดีแล้วโอ้ยจะเป็นภาพที่สวยงามเด้อคุณป้าก็ลง TikTok แล้วล่ะ เพราะว่าหยังคะมันเป็นตาเบิ่งแหมมันรู้สึกว่า <sighs> เว้าบ่ถูกเนาะค่ะเนาะเพราะว่า คือว่ามันบ่ร้อนนำมื้อนี้แหมค่ะคุณป้าไปไสก็บ่แดดบ่ร้อนเดะอากาศดีดีจั่งว่าคุณป้าเป็นคนมีบุญวาสนาหลาย <laughs> บ่อยากเว้าค่ะท่านผู้ชมไปไสก็คือกันแหมบ่ร้อนบ่ร้อนบ่มีแดดบ่มีฝนนำฝนตกก่อนค่ะนี่วัดช้างให้มาถึงแล้วเด้อค่ะ สัญลักษณ์ของวัดช้างให้หน้าประตูก็สิมีช้างค่ะแล้วก็ แม่นสิแม่นโตรูปปั้นน่ะจักแม่นคุณป้าก็บ่รู้โอ๊ยเฮลิคอปเตอร์มาบัดนี้ พอคุณป้าลงจากรถไฟแล้วเฮลิคอปเตอร์แล่นรอบอยู่สองรอบคุณป้าก็ตกใจเนาะนึกขึ้นได้ว่าโอ้หม้องนี้เพิ่นก็อยู่ในความปลอดภัยอยู่ในความที่ว่าดูแลต้องดูแลน่ะค่ะ เพราะว่าประชาชนคนเดินทางไปหาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเบิ่งความปลอดภัยเด้อค่ะบ่แม่นว่าสิอยู่ซื่อๆเดะเพราะว่าหยังค่ะซุมื้อนี้บ้านเมืองเรามันบ่ปลอดภัยคือเก่าแล้วนะท่านผู้ชมยาบ้งยาบ้าก็หลายแหมโอ๊ยจักอิหยังเป็นอิหยังเนาะมีแต่ความอยากของคนเนาะ ฆ่ากันตายเป็นผักเป็นปลาแหมจักอิหยังเป็นอิหยังโอ๊ยเงิดหลายคนเรานี่บ่มีจิตใจที่ว่ามีความศรัทธามีความใจน้ำใจน้ำจิตน้ำใจต่อกันแล้วค่ะซุมื้อนี้เนาะ เริ่มสิเปลี่ยนไปล่ะทุกอย่างอะนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นบางคนเพิ่นก็พาลูกพาหลานเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ การเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ต้อง เมื่อเฮ็ดเนี่ยเตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาเฮ็ดแล้วก็ต้องบอกต้องสอนเขานำเด้อค่ะเด้อว่าแม่นสิพาแต่มาเฮ็ดบุญซื่อๆเนาะ เด็กน้อยบางเทื่อเขาบ่รู้อิหยังเดะค่ะ แม่นหนุ่มแม่นสาวเขาบ่รู้อีหลีพามาไหว้ก็ไหว้ซื่อๆหั้นแหม มื้อนี้ค่ะประทัดเขาเจ้าจุดแหเบิดมื้อวันเว็นค่ะท่านผู้ชมเอ้ยคือสิได้เป็นแสนลูก คนก็หลายค่ะเบิ่งเนี่ยเขาเจ้าก็เนี่ยเขาเจ้าถือชุดสิไป ถวายสังฆทานนำค่ะนี่แหละนะศาลานี่ล่ะค่ะศาลาขนาดนี้ค่ะที่ต้องมีพระอยู่ค่ะ เพิ่นสิรับ สังฆทานเนาะเพราะว่าคุณป้าบ่ได้ไปกันดอกค่ะเพราะว่าคุณป้าน่ะมาคนเดียวค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าหมู่คุณป้ากับแฟนเพิ่นเป็นอิสลามเพิ่นบ่เข้าวัดเพิ่นนั่งท่าอยู่หน้าวัดค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้นโพธิ์ในวัดค่ะสายมูก็มาหาเอาเด้อค่ะเรื่องหวยเรื่องเบอร์เพราะว่า คุณป้าเบิ่งบ่เป็นดอกค่ะคุณป้าก็บ่รู้แต่ว่าการตกแต่งก็น่าสิให้มันดีกว่านี้แหน่นะคะเนาะมันก็เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าแปลกๆอยู่เพราะว่าเป็นต้นไม้แหมคะต้นโพธิ์ต้นไทรนี่ก็บ่ พระเพออิหยังของบ่ดีก็เก็บให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะค่ะเนาะคันเว้าถึงว่าพระก็คุณป้าก็บ่เห็นดอกค่ะมานี่บ่เห็นเห็นแต่ฆราวาสค่ะ ผู้ขายดอกไม้ดอกไม้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ขายเด้อค่ะเด้อแต่ว่าสิแล้วแต่สิให้เพิ่นว่า แล้วแต่ศรัทธาทุกคนก็ตานิดหน่อยเต็มๆที่ก็20อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ มีตู้น้ำค่าไฟวัดเราก็ต้องช่วยกันนะคะท่านผู้ชม คุณป้าก็เอากับหมู่เด้ค่ะอันจัดไหนๆก็มาแล้วก็เลยขอนำเพิ่นจักหยดหนึ่งบัดห่ามันได้ว่าซั้นดอก เพราะว่าหยังได้มาแล้วต้องได้ตั่วคนเราเนาะมาทั้งเทื่อเนาะค่ะคุณป้ามา20กว่าปีแล้ว มาคราวนี้ก็บ่คือเก่าค่ะแต่ว่าคนก็หลายอยู่ค่ะทั้งพม่าทั้งไทยก็มาเด้อค่ะเด้อ สวดมนต์อยู่นี่นะคะแล้วก็จุดธูปจุดอิหยังเติมน้ำมันตะเกียงอยู่ข้างหน้านี่นะคะ เสร็จแล้วคุณป้าก็สิเอาดอกไม้เข้าไปข้างในนะคะแต่ก็สิมีพวกมัคคุเทศก์น้อยนะคะพากันเก็บรองเท้าเก็บเกิบนี่นะคะให้จัดเป็นระเบียบแล้วก็อวยพรให้พวกเรามีโชคมีลาภว่าซั่นแล้วก็เพิ่นก็ได้ทิปจั่งซั้นนะคะก็ดีคือกันค่ะวัดนี้ก็ให้เด็กน้อยมีงานทำเนาะ พอเฮ็ดบุญมาแล้วเนี่ยค่ะคุณป้าก็ไปไหว้ไปติดทองเรียบร้อยแล้วก็คุณป้าก็ย่างออกมา เห็นเป็นรูปปั้นปู่ทวดนี่นะสิแม่นเนาะค่ะแล้วก็นั่งอยู่บนหลังช้างก็ขอถ่ายรูปแหน่ว่าซั้นดอกเพราะว่าเบิ่งแล้วก็ เก่าแก่อีหลีค่ะท่านผู้ชมเก่าแก่เทิงเก้าอี้นี่ล่ะค่ะเพิ่นตั้งไว้ <laughs> คุณป้าก็เลยไหว้ๆเสร็จแล้วก็เสี่ยงเซียมซีแล้วรู้สึกได้โตดีค่ะดีมากๆเลยก็เลยบ่บอกดอกค่ะว่าคุณป้าได้ดีอิหยังเนาะเนี่ยเขาเจ้า ย่างบ่หวาดบ่ไหวเขาเจ้าก็มาขอค่ะเขาเจ้าคงสิมาขอเขาเจ้าบนน่ะนะคะต้องไปแก้บนอยู่ข้างหลังวัดเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิมีประทุงประทัดซื้อมาค่ะฝั่งตรงข้ามแล้วก็มาให้เขาเจ้าจุดให้ค่ะ บอกชื่อบอกนามสกุลไปตั่วล่ะค่ะท่านผู้ชมว่าผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะปู่เพิ่นสิได้จำได้ แต่ว่าขอหงขอหวยนี่คือสิบ่คือดอกค่ะท่านผู้ชมอาจสิเป็น ขอโชคขอลาภจากการจากงานนี่นะคะให้หายเจ็บหายป่วยจั่งซี้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเห็นคนเข็นรถมาคนย่างบ่ไหวก็มาน่ะแหมเพิ่นมากันมานั่นแต่เด็กน้อยเนี่ย เก็บรองเท้าดีๆแล้วคุณป้าก็เลยให้ค่ะให้แหน่โอ๊ยลิโตนเด็กน้อยว่าให้ไปละ10บาทคนละ5บาทเด้ออีหล่าว่าซั้น <laughs> คุณป้าว่ามีเศษย่อยแล้วค่ะซื้อของมาแล้วมื้อนี้ค่ะป้ายก็มองบ่เห็นอิหยังแล้วค่ะท่านผู้ชมต้องปรับปรุงค่ะปรับปรุงเปลี่ยนใหม่เนาะอยากให้คนมาเที่ยวนี่ต้องเฮ็ดให้มันดีกว่านี้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าหยัง คนพุทธเรานี่จั่งใดก็มักไปอยู่แล้ววัดนี่วัดช้างให้เป็นวัดที่มีชื่อเสียงทางภาคใต้เด้อค่ะเด้อเพราะฉะนั้นน่ะนะคะเนาะคันเฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้านเนาะเป็นตาเที่ยวเป็นตานั่งหม้องนั่งหม้องอิหยังจั่งซี้ อันนี้โต๊ะเก้าอี้ก็หักก็พังบ่มีผู้ใดเบิ่งบ่มีผู้ใดสนใจนะคะท่านผู้ชมมีแต่ผู้สิเอาเงินจั่งซี้นะ ก็บ่คือนะคะเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นการแนะนำเด้อค่ะบ่ได้สอนอิหยังหรอกค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าคุณป้าไปเบิ่งแล้วก็บ่มีหม้องสิไปแล้วค่ะพอดีตีตั๋วกลับบ่าย 3 บ่าย 3:15 นาทีค่ะก็เลยพากันย่างมานั่งอยู่สถานีรถไฟท่ารถเนาะค่ะเนาะประมาณเกือบ 2-3 ชั่วโมงพู้นล่ะค่ะท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่เพิ่นว่าพี่ๆเดี๋ยวรถทางกรุงเทพเพิ่นสิมาเป็นรถเร็วเพิ่นว่า พี่เข้าไปนั่งข้างในเลยเพิ่นว่าเพราะว่าหม้องนี้มันร้อน รถมามันก็เสียงดังว่าซั้นแม่นอยู่ว่าซั้นดอกโอ้โธ่รถแหมปุ้ยแล่นแหมจนว่าคุณป้านี่เกือบปลิวแหมขนาดคุณป้าหนัก100โลแหม ว้ายรถแล่นน่ะเป็นตาย้านเด้อค่ะเด้ออย่าสู่เข้าใกล้เด้ออันตรายมากเลย ต้องไปไกลๆค่ะเวลาเขาแล่นน่ะเนาะไปอยู่ไกลๆในนอกเส้นเลยเพราะว่ามันอันตรายค่ะเนี่ยพากันนั่งเบิ่งบ่เฮ็ดหยังนะคะนั่งท่ารถคุณป้าก็นั่งเบิ่งรถนี่ก็เป็นรถ อันนี้ก็เป็นรถเร็วค่ะรถเร็วเพราะว่าภาคใต้สิมีแต่รถเร็วกับรถธรรมดานะคะท่านผู้ชมอันนี้คือสิแล่นขึ้นไสค่ะสุราษฎร์หรือชุมพรนี่ล่ะ เนี่ยสิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นคอยดูแลตลอดเด้อค่ะเด้อบ่ต้องห่วงบ่ต้องย้านอิหยังดอก เนี่ยๆๆก็สิลงขาล่องคือกันค่ะขาล่องขาล่อง อันนี้ก็คือสิไปปัตตานีค่ะยะลานราธิวาสสุไหงโกลกอะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็สิมีคนขึ้นอยู่เนาะส่วนมากก็สิเป็นคนอิสลามนะคะเพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ทางพู้น เพิ่นมายามพี่ยามน้อง คือเพิ่นมาหาผู้อันธุระปะปัง เพิ่นก็สิขึ้นรถกลับนะคะ สะดวกสบายค่ะ รถฟงรถไฟนี่ เพราะว่ารู้สึกแล้ว <sighs> ขึ้นแล้วก็รู้ คุณป้ารู้สึกว่าอบอุ่นใจค่ะ ว่ารู้สึกว่า แหม มันเป็นจั่งใดล่ะ เว้าบ่ถูก มันมีความสุขนะคะท่านผู้ชมเนาะ มันมีความสุขแหม เป็นจั่งใดบุ ก็สิได้กลับแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ ท่า ท่าค่ะ ท่า แล้วเที่ยวนี้ลงใต้แล้วค่ะ สักพักก็สิรถของคุณป้าที่สิมานี่ก็สิแล่นสวนกันค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ต้องไปหาหม่องแยกกันนะคะ เพราะว่าทางนี้เป็นรถสายใต้เนี่ยสิเป็นรถรางเดียว รางเดียวก็คือมีเส้นเดียวนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องท่ากันเด้อค่ะเด้อ ต้องมีหม่องจอดท่ากัน บ่แม่นว่าสิแล่นไปแล่นมาเนี่ยชนกันตายเด้อค่ะท่านผู้ชม <laughs> เพราะฉะนั้นเป็นหยังรถจั่งค่อยช้า บางเทื่อช้าก็เพราะว่ามันมีปัญหาแล้วก็ต้องท่ากันนะคะ มันสิมีจังหวะ มีช่วงของเขาเจ้าที่ว่าเป็นสองเลนน่ะนะคะท่านผู้ชม บ่แม่นสองเลน เว้าผิดเนาะ สองราง <laughs> มีสองรางนะคะ สองรางก็ยังสิหลีกกันได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่ก็คือการนั่งรถไฟ มันเป็นอย่างที่สะดวกสบาย แล้วก็ราคาบ่แพงค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าอย่าสู่หลับเด้อค่ะเด้อ คันเฮาบ่ได้ไปลงปลายทางเด้อ คันลงกลางทางนี่ต้องเบิ่งค่ะ เพราะว่าหยัง บ่มีเจ้าหน้าที่มาบอกเด้อค่ะ บ่มีผู้ใดมาเตือนเด้อว่าถึงแล้ว ถึงแล้วเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าหลับเป็นอันขาด คันหลับแล้วเจ้าสิยาว <laughs> เจ้าสิยาว คันเจ้าหลับแล้วเจ้าสิไปฮอดปลายทางที่กรุงเทพฯ พู้นนะท่านผู้ชม <laughs> รถมาแล้วพวกป้าก็ขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชม ขึ้นกันแล้ว ว้า คนเต็มค่ะมื้อนี้ แหม ขากลับนี่คนเต็ม บ่เป็นหยัง มีหม่องนั่งอยู่ก็นั่งไป ฮอดแล้วค่ะ นี่หม่องนี้หาดใหญ่ค่ะ ขากลับเด้อค่ะ ขากลับขึ้นบ้านค่ะ หาดใหญ่ก็คนกำลังสิขึ้นคือกันค่ะ คนก็บ่หลายค่ะ ขาขึ้นยามมื้อแลงเนาะ เพราะว่าคุณป้ามากันก็ 3 โมง 3 โมงครึ่ง รถก็เลทๆ ค่ะท่านผู้ชม เลทครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะ ก็ซ่างมันเถาะ ดีกว่ามันบ่พามาเนาะ หลังจากนั้นพวกเฮาก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าคุณป้าไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังมาแล้วก็รู้สึกสบายอกสบายใจนะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ขอผลบุญที่ลูกคุณป้าทำเฮ็ดอยู่มื้อซุมื้อนี้ก็ขอให้ส่งผลทุกๆท่านจงมีความสุขความเจริญนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ